สวัสดีครับผมสำหรับแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับผมเชื่ออย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่มักจะเดินทางนะครับผม คือแอปนี้เนี่ยเป็นแอปเกี่ยวกับแผนที่นั่นเองนะครับอย่างคล้ายๆ Google Maps หรือว่า Map เนี่ยแหละแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันออกไปมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Maps.me ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก Google Map นะครับหรือว่า Maps มากมายนักนะครับทุกอย่างก็เป็นสถานที่แล้วก็เป็นการนำทางเหมือนกันนะครับผม แต่แอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ สามารถใช้ได้นะครับ เวลาที่คุณไม่มีเน็ตหรือว่าออฟไลน์อย่างที่เห็นมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ iPad ของผมเนี่ยไม่ได้ต่อเน็ตไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับแต่ก็สามารถที่จะ นำทางเราได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเมื่อโหลดแอปมาเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำนะครับคือคุณจะต้องดาวน์โหลดนะครับ Map มาก่อน คือดาวน์โหลดแอป แล้วก็ดาวน์โหลด Map นะครับดาวน์โหลดพื้นที่ใช้คำว่าพื้นที่แล้วกันนะครับแล้วกดไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่า Thailand เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ Thailand ใน Map มันจะมี สามอันนะครับอันนี้ผมโหลดไปแล้วสองอัน นั่นก็คือ North กับ South นั่นเองซึ่ง North กับ South ตรงนี้เนี่ย ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับมันก็จะมีพื้นที่บอกนะครับจะเป็นอ่าอย่างข้างล่างเนี่ย South ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกรุงเทพนะครับ นนทบุรี ข้างบนเนี่ยจะเป็นเชียงใหม่นะครับ อ่าเชียงใหม่แล้วก็สามารถโหลดได้อีกนะครับ สมมตินะอันนี้เราก็โหลดได้ Thailand สามอันใช่ไหม อีกอันนึงก็จะเป็นแบบ อ่าอุดรธานีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าอยากจะโหลดอย่างอื่นเนี่ยก็โหลดได้นะครับกดบวกตรงนี้มุมขวาตรงนี้ ตรงนี้มันมีดาวน์โหลดออแล้ว ถ้าสมมติว่าอยากอยากดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับผม สามารถกดบวกได้ตรงนี้ อ่าซึ่งมันมีแบบเป็นประเทศมากมายเลยที่ คุณสามารถดาวน์โหลดได้เผื่อว่าจะเอาไปใช้ในต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถ โหลดได้เลยนะครับมีเยอะมากเลย บราซิล อะไรเงี้ย Cambodia อะไรนี้สามารถโหลดไปได้นะครับแต่ว่าตอนโหลดดาวน์โหลด map ในแอปเนี่ยต้องต้องเปิด ต้องเปิด Wi-Fi นะครับโอเคทีนี้เนี่ยสมมติว่าเราอยากจะไปสักที่ที่หนึ่งนะครับอ่าผมผมอยู่เดี๋ยวผมคลิกให้ดูกัน นะครับ อ่าสมมุติว่าเรา โอเคอันนี้ผมอยู่นี่ใช่ไหม ผมอยากจะไป อ่าผมอยากจะไป จุฬา แล้วกดรูทนะครับ ปึ๊บตรงนี้ โอเคแล้วก็ลองมาดาวน์โหลดสักนิดนึงนะครับ อ่าโอเค ทีนี้ก็เห็นนะครับเป็นสีฟ้าๆขึ้นมาแล้ว ก็เป็นเส้นทาง ให้เราได้เห็นว่าจะไปก็สามารถนำทางได้กดสตาร์ทตรงนี้นะครับ อ่ะมันก็จะนำทางเหมือนกับเป็น map ปกติไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วสมมติว่าเราอยากจะเซฟสถานที่ก็กดเข้าไปนะครับกดไปที่สถานตัวตัวไอคอนแล้วก็กดเซฟแล้วก็ตั้งชื่อตามชื่อที่เราอยากได้นะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ กดออก ซึ่งผมมองว่าแอปนี้มันมีประโยชน์มากๆตรงที่ถ้าวันไหนคุณไม่มีเน็ตนะครับ หรือว่าเน็ตไปอยู่ในที่ที่มันอับสัญญาณเนี่ยแอปนี้มันสามารถช่วยเหลือคุณได้ว่าคุณสามารถไปถึงที่หมายได้ คุณรู้ว่าคุณจะต้องเลี้ยวตรงไหนไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ แต่สิ่งที่เป็นข้อเสียในแอปแอปนี้ก็คือว่าด้วยความที่มันไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต สามารถใช้ออฟไลน์เนี่ย มันทำให้คุณไม่สามารถเห็นการจราจรได้ว่ามันติดขัด หรือว่าคล่องตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมเวลาใช้แอปแอปพลิเคชันนี้นะครับ ดาวน์โหลดไว้ไม่เสียหลายนะครับ ถือว่าเรามีแอปพลิเคชันแผนที่ที่ใช้ทั้งออนไลน์ได้แล้วก็ออฟไลน์ได้ เป็นทางออกในวันที่คุณไม่มีเน็ตครับกับแอปพลิเคชันแผนที่ออฟไลน์ Maps มีครับผม